ท่านใดที่มีปัญหาน้ำมันเครื่องหกเลอะเทอะบนพื้น ง่ายๆครับสำหรับวิธี นำ ขี้เถ้าที่อยู่ในเตาถ่านครับ นำเศษขี้เถ้านี้ออกมาจากเตาถ่าน และนำเศษขี้เถ้าไปโรย ทั่วบริเวณน้ำมันเครื่องที่หกเลอะเทอะ โดยนำ ไม้กวาดมากวาด เพื่อ ให้ขี้เถ้าดูดซับน้ำมันเครื่อง แบบนี้ เมื่อน้ำมันเครื่องโดนเศษขี้เถ้าก็จะถูกดูดซับ ไปในขี้เถ้า ขี้เถ้าที่โดนกวาดแล้วท่านใดจะเก็บไว้ใช้หรือเอาไปทิ้งก็ทำได้เลยนะครับ และมาดูกันครับสำหรับพื้นที่โดนน้ำมันเครื่อง ก็จะแห้งไปในสุด ง่ายๆเลยครับสำหรับวิธีกำจัดน้ำมันเครื่อง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ